สวัสดีจ้าเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูพี่เจี๊ยบนะคะในห้องเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูพี่เจี๊ยบก็นำเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องนะคะมาถ่ายทอดเสนอความรู้ให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอีกหนึ่งเรื่องนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่เก้านะคะชื่อเรื่องว่าคำกริยาสื่ออาการนะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักคำกริยากันนะคะว่ามีลักษณะอย่างไรนะคะเป็นอย่างไรนะถ้าหากว่าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์กันเลยนะคะ สำหรับการขึ้นเรื่องใหม่ทุกครั้งนะเราจำเป็นจะต้องทราบจุดประสงค์ตัวชี้วัดนะคะว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมีจุดประสงค์อย่างไรที่มีเป้าหมายอย่างไรบ้างที่เราจะต้องรู้นะสำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้มีจุดประสงค์บอกว่าระบุชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคได้นะคะ ต่อไปนะต่อไปก็คือ แผนผังสาระการเรียนรู้ในการเรียนนะคะเราขึ้น หน่วยการเรียนรู้ใหม่เราจะต้องรู้ว่า แผนผังสาระการเรียนรู้เนี่ยมีอะไรบ้างนะการระบุชนิดหน้าที่ของคำกริยาในประโยคนะคะก็จะแบ่งได้ออกเป็นคำกริยาสกรรมและคำกริยาอกรรมนะคะ สาระสำคัญนะคะสาระสำคัญบอกว่า คำกริยาเป็นคำที่แสดงอาการหรือการกระทำของคำนามและคำสรรพนามนะคะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะคือหนึ่งคำกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมสองคำกริยาที่ต้องมีกรรมนะคะนี่คือสาระสำคัญของหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ สำหรับเฟรมนี้คุณครูก็นำเรื่องราวเรื่องสั้นๆมาให้เด็กๆได้อ่านและสังเกตคำนะเพื่อที่จะศึกษานะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาของเรื่องกันนะคะ กวางหนุ่มตัวหนึ่งภาคภูมิใจในเขาของมันมาก มันคิด ว่าเขาของมันดูสวยงามกว่าเขาของกวางตัวอื่นๆมันมักจะกินหญ้าในที่โล่งๆเพราะกลัวเขางามจะหัก หากเกี่ยวกับกิ่งไม้นะคะวันหนึ่ง กวางเขางามเห็นกระทิงยืนกินหญ้าอยู่จึงพูดโอ้อวดขึ้นว่า เขาของท่านมีนิดเดียวไม่งามเท่าเขาของเราเลย กระทิงได้ฟังดังนั้นจึงตอบว่า ถึงเขาของข้าจะมีนิดเดียวแต่ก็สามารถทำให้เจ้าหยุดพูดโม้ได้ ว่าแล้วกระทิงก็พุ่งเขาขวิดกวางล้มลงทำให้เขางาม มันหักในทันที นี่คือ นี่คือเรื่องนะคะเรื่องสั้นหนึ่งเรื่องนะคะเรื่องสั้นนี้อ่ะมีมีความเกี่ยวข้องอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ อ่าทีนี้เขาบอกว่าสังเกตคำนะคะคำว่าคิด ล้มยืนโอ้อวดภาคภูมิใจ นะคะคำเหล่านี้เป็นคำกริยาอกรรมนะอ่าคำกริยาอกรรมนะคะ เราดูเฟรมต่อไปกันนะเฟรมต่อไปเฟรมต่อไป คำว่ากินเกี่ยวขวิด ฟังคำเหล่านี้เป็นคำกริยาสกรรมนะคะ เมื่อนักเรียนได้รู้จักคำกริยาสกรรมและกริยาอกรรมแล้วนะคะนักเรียนยังต้องทำความเข้าใจในเรื่องของประโยคนะคะอ้าวเดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำกริยาจากประโยคกันนะลูกนะเอาละเรามาดูประโยคแรกนะคะชาวนาหลายคนเกี่ยวข้าวในนา การกระทำของชาวนาคืออะไร นักเรียนดูนะชาวนาหลายคนเกี่ยวข้าวในนาชาวนาการกระทำของชาวนาคือคือคืออะไรคะ อ่าคุณครูคิดว่าเด็กๆคงตอบถูกกันทุกคนนะคะก็คือ เกี่ยวข้าวนะคะเกี่ยวข้าวนะเอาละเรามาดูข้อต่อไปนะลูกนะ ข้อต่อไป ไก่แจ้ขันตอนเช้าตรู่อ่าการกระทำของไก่แจ้คืออะไรคงไม่ต้องบอกนะเด็กๆคงตอบได้ทุกคนนะคะก็คือขันนะคะขันอ่าต่อไปนะข้อต่อไปข้อต่อไป ดอกกุหลาบถูกปลูกในกระถางต้นไม้เห็นไหมคะดอกกุหลาบถูกปลูกในกระถางต้นไม้อ่าดอกกุหลาบถูกกระทำอย่างไรถูกกระทำอย่างไรคะ อ่าเราวิเคราะห์ได้ใช่ไหมคะข้อนี้ถูกกระทำโดยการปลูกนะคะเห็นไหมคะปลูกนะอ่ะข้อต่อไปข้อต่อไปนะคะ รถชนกันบนสะพาน นะคะการกระทำของรถรถยนต์เนี่ยคืออะไร ดูสิรถชนกันบนสะพานนะคะอ่าเรามาดูเฉลยกันนะเฉลยบอกว่าอ่าชนชนนะคะการกระทำของรถยนต์ก็คือชนนะคะเอาละข้อต่อไปเนาะข้อต่อไป คุณป้าซื้อกับข้าวที่ตลาด อ่ะเป็นยังไงคะประโยคนี้ง่ายใช่ไหมคะการกระทำของคุณป้าเนี่ยง่ายมากเลยเนาะการกระทำของคุณป้าก็คือ ซื้อเห็นไหมคะคุณป้าซื้อนะคะนี่คือการกระทำของคุณป้านะอ่ะข้อต่อไปข้อต่อไปนะ นารีรัตน์ซื่อสัตย์ต่อทุกคน นารีรัตน์ซื่อสัตย์ต่อทุกคน การกระทำของนารีรัตน์คืออะไรนะคะเราสังเกตออกนะคะว่าน่าจะเป็นคำว่า ซื่อสัตย์นะเด็กๆตอบถูกกันไหมคะอ่าต่อไปข้อต่อไปนะคะนกพิราบบินทั่วท้องฟ้า ง่ายมากข้อนี้นะการกระทำของนกพิราบคืออะไรนกก็ต้องทำไมคะ คำตอบอยู่ในใจเด็กๆแล้วใช่ไหมคะ การกระทำก็คือบินนะคะเห็นไหมคะนกพิราบบินเนาะต่อไป ข้อต่อไปนะคะ เจ้าด่างหมอบลงกับพื้น การกระทำของเจ้าด่างเจ้าด่างนี่คือสุนัขนะลูกนะเจ้าด่างทำอย่างไรการกระทำของเจ้าด่างก็คือง่ายเลยล่ะข้อนี้หมอบหมอบการหมอบก็คือค่อยๆก้มลงนั่นเองนะคะนี่คือการกระทำของเจ้าด่างนะต่อไปข้อต่อไป สุนัขตัวนี้เห่าเสียงดังมาก เป็นยังไงคะข้อนี้ยิ่งง่ายไปอีกใช่ไหมคะการกระทำของสุนัขคือ เห่าเห็นไหมคะไม่ยากเลยนะไม่ยากเลยเนาะต่อไปข้อต่อไปเนาะ สมศักดิ์วิ่งในสนามตอนเช้าทุกวันอ๋อสมศักดิ์วิ่งในสนามตอนเช้าทุกวัน การกระทำของสมศักดิ์คืออะไรโอ้ข้อนี้ก็ง่ายไม่ยากเลยนะวันนี้นะเอาละ ก็คือวิ่ง นี่คือวิ่งนะเอาละข้อต่อไปข้อต่อไป กระต่าย เห็นไหมคะ กระต่ายสีขาว การกระทำของกระต่ายคือ การ ตลาดทุกวัน สมุดวางอยู่บนโต๊ะเอาละเรามาดูว่า ปกติการ เอาละข้อต่อไป งูเหลือมตัว ต้นไม้ อ่างูเหลือมตัวใหญ่เลื้อยใต้ต้นไม้ คำใดที่ งูเหลือมอ่างูเหลือมกำลังทำอะไรเนี่ยไม่ยากเลยนะคะเอาเฉลยนะ เลื้อยเห็นไหมคะการกระทำงูเหลือมก็คือ ข้อนี้ข้อต่อไปมีอีกไหม อดิเทพ เรียน ห้องเรียน อดิเทพคืออะไร คืออะไรคะ ในจำในข้อความเนี้ยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆคงตอบกันได้นะเอาล่ะคุณครูเฉลยอ้าวพูดเห็นไหมคะ การกระทำของอดิเทพนะคะเอาล่ะเขาเรียกว่าอ่านประโยควิเคราะห์คำกริยานะ น้องนุชเล่นตุ๊กตากับเพื่อนเอาล่ะ การกระทำของน้องนุชคืออะไรน้องนุชเล่นตุ๊กตากับเพื่อนไม่ยากเลยนะลูกนะถ้าลูกสังเกตคำนะคำกริยานะอ่ะก็คือเล่นเห็นไหมคะน้องนุชเล่นนะคะน้องนุชเล่นนะข้อต่อไปนะมีอีกไหมดูซิ คุณยายกราบพระก่อนนอนทุกคืน การกระทำของคุณยายคืออะไรยายทำอะไรนั่นเองนะคะ อ่ากราบเห็นไหมคะยายกราบกราบพระนะคะนี่คือ คำกริยานะเอาต่อไปมีอีกไหมคะเอาล่ะ สรุปคำ ที่คุณครูถามเมื่อกี้นะลูกนะคำว่าเห่า วิ่งกินเดินไป วาง เลื้อยพูดเล่น เกี่ยวข้าวขัน ซื้อซื่อสัตย์บิน ออก เรียกว่าคำกริยา เป็นไงคะยากไหม ไม่ยากใช่ไหมคะอ่าไม่ยากเลย เรามารู้จักความหมายของคำกริยากันนะคะเมื่อเรารู้แล้วว่าคำเหล่านี้เป็นคำกริยาแต่เรามาทำความเข้าใจความหมายก่อนนะลูกนะอ่ะคำกริยาหมายถึงอะไรคำกริยาก็คือคำที่แสดงอาการสภาพ หรือการกระทำของคนนะคะสัตว์พืชสิ่งของเครื่องใช้และสถานที่ สรุปง่ายๆว่าอาการกระทำคนสัตว์สิ่งของพืชสถานที่อาการกระทำก็คือการกระทำนั่นเองนะลูกนะเขาเรียกว่าคำกริยานะคะ เอาล่ะ คุณครูก็นำประโยคมาให้เด็กๆนะคะ ได้สังเกตคำกริยาในประโยคนะคะ ลูกๆสังเกตง่ายนิดเดียวว่าคำกริยาเนี่ยเป็นการกระทำนะ การกระทำคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะ ถ้าเด็กๆเห็นคำนี้ปุ๊บว่าเป็นอาการหรือเป็นการกระทำเด็กๆตอบได้แน่นอนเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ แล้วก็ร่วมกันตอบกันนะ ประโยคแรก ผู้สมัครแถลงนโยบายของตน เห็นไหมคะ ผู้สมัครแถลงนโยบายของตน คำที่บ่งบอกถึงการกระทำหรืออาการกระทำของคนนะคะ ผู้สมัครก็คือคนใช่ไหมคะ เอาล่ะ เราคิดว่าข้อนี้ไม่ยากใช่ไหมคะลูก อ่า เรามาดูเฉลยนะว่าเด็กๆเข้าใจคำนี้ตอบถูกกันไหม อ่า แถลง แถลงนะลูก คำว่าแถลงก็คือพูดนั่นเองนะ พูดให้ความรู้ พูดให้ความเข้าใจกับ กับทุกๆคนนะ อ่า เขาเรียกว่าแถลงนะ อ่า ต่อไป ก้องคัดค้านการตั้งชื่อกลุ่ม ก้องก็คือคำนามใช่ไหมคะ เป็นบุคคลนะ คัดค้านก็คือพูด พูดคัดค้านนะคะ เอาล่ะ เราน่าจะสรุปได้แล้วว่าคำกริยาในประโยคนี้คือ คัดค้านนะคะ คัดค้านเป็นคำกริยานะ อ่ะ ต่อไป นักเรียนขีดกากบาทลงในบัตรคะแนน นักเรียนเห็นไหมลูก นักเรียนเป็นบุคคลเป็นคำนาม ขีด อ่า เป็นการกระทำของนักเรียนคนนี้ แสดงว่าอาการกระทำหรือคำกริยาของนักเรียนก็คือคำว่าง่ายใช่ไหมคะ ขีด เห็นไหมคะ ยากไหม เห็นไหมไม่ยากเลย ถ้าเราวิเคราะห์บ่อยๆนะ เอาต่อไปเรามาดูเฟรมต่อไปนะ นักเรียนหย่อนบัตรลงในกล่อง อ่า นักเรียนเป็นคำนามนะ คำนามเห็นไหมคะ คนกำลังทำอะไร นักเรียนคนนี้ทำอะไร หย่อน หย่อน ก็คือการกระทำของนักเรียนนะ ก็คือใส่ลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นคำกริยาไม่ยากเลย ข้อนี้ก็คือ อ่า หย่อนนั่นเองนะ เอาละข้อต่อไป ทุกคนช่วยกันนับคะแนนเสียง ทุกคนก็คือบุคคลนั่นเองหลายคนนะ ช่วย ช่วยเห็นไหมคะ ช่วยกันนับคะแนนเสียง คำกริยาก็คือคำว่า อ่า นับ นับ เห็นไหมคะ นับ ทุกคนช่วยกันนับ นับคะแนนนะ อ่ะ ข้อต่อไป กระต่ายกระโดดอย่างสนุกสนาน กระต่ายเป็นสัตว์ เห็นไหมลูก ทีนี้การกระทำของสัตว์ก็คือ อ่า การกระทำของสัตว์ สัตว์ก็คือกระต่ายไม่ยากเลยนะ เราสังเกตคำเดียวก็คือคำว่า กระโดดเห็นไหมคะกระต่ายกระโดดอาการของกระต่ายนั่นเองนะคะเห็นไหมไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เฟรมต่อไปเนาะเฟรมต่อไป อ่าพลอยอ่านหนังสือทบทวนทุกวันอ่าง่ายมากเลยพลอยอ่านหนังสือ การกระทำของพลอยก็คืออะไรอ่าคืออะไรก็คือ อ่านเห็นไหมคะอ่านนะอ่านคำเดียวนะลูกนะหนังสือไม่เกี่ยวนะหนังสือเนี่ยเป็นเป็นคำนามนะคะคำนามที่อยู่หลัง เขาเรียกว่าเป็นกรรมนะเอาละข้อต่อไปพ่อเป่าขลุ่ยอยู่ริมลำธารเห็นไหมคะพ่อเนี่ยเป็นคำนามเป็นคนนะพ่อทำอะไรอ่าพ่อทำอะไรก็ไม่ยากเลยพ่อกำลังทำเป่านั่นเองนะอาการของพ่อคือตอนนี้พ่อเป่าเป่าอะไรล่ะอ่าขลุ่ยอ่ะขลุ่ยเป็นกรรมนะเอาล่ะคุณครูต้องการให้รู้จักประโยคที่มีกริยานะลูกนะ ต่อไป ครูการดาตรวจการบ้านอ่าครูการดาตรวจการบ้านอาการกระทำของครูการดาหรือคำกริยาของครูการดากำลังทำอะไรอยู่นะ ไม่ยากเลยก็คือตรวจเห็นไหมคะการบ้านเนี่ยเป็นงานแล้วล่ะเป็นกรรมแล้วล่ะเป็นสิ่งของนะคะเอาข้อต่อไปนะข้อต่อไปเฟรมต่อไปเฟรมต่อไปนะ ปอยช่วยแม่ถูบ้านอ่ะปอยก็คือ คำนามก็คือคนช่วยแม่ถูบ้านอ่า ปอยกำลังทำอะไรอยู่นั่นเองเอาละอ่าถูเห็นไหมคะปอยช่วยแม่ถูบ้านแสดงว่าปอยถูบ้านนั่นเองนะเอาข้อต่อไปนะคุณยายเย็บกระทงคุณยายก็เป็นคำนามก็คือบุคคลใช่ไหมคะ เย็บอ่าง่ายเลยคำกริยาของ คุณยายคุณยายก็คือกำลังทำอะไรคะเย็บนะคะเย็บกระทงนะกระทงเป็นสิ่งของเป็นกรรมนะคะอ่าคุณครูต้องการรู้คำกริยาเท่านั้นนะ ต่อไปนักกีฬาวิ่งรอบสนามอืม การกระทำของนักกีฬา คืออะไรอ่าหรือคำกริยาในประโยคนี้คืออะไรอ่าก็คืออะไรคะไม่ยากเลยวิ่งนะคะเห็นไหม นักกีฬาวิ่งนะคะวิ่งรอบสนามนี่ก็คือเป็นบทขยายนะเอาละข้อต่อไป เขาเรียนวิชาภาษาอังกฤษ อ่าเขาเขาคือคำสรรพนามนะคะเมื่อกี้บอกแล้วว่าคำกริยาเนี่ยสามารถอ่าอยู่หลังคำสรรพนามหรือหลังคำนามได้นะเขาเรียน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 วิชาภาษาอังกฤษอาการของเขาคนเนี้ย กำลังทำอะไรอยู่อ่าง่ายเลยอาการของเขาคนนี้ก็คือเรียนนะคะก็คือคำกริยาในคำว่าเรียนนะ อ่าไม่ไม่ยากเลยนะเอามาดูข้อต่อไป อัศนาเกลียดคนใจร้าย อัศนาก็เป็นเป็นคำนามนะอัศนาเป็นบุคคลนะ การกระทำของอัศนาเกลียดคนใจร้ายอ่าอัศนาบอกว่า เกลียดเห็นไหมคะเกลียดก็คือเป็นคำกริยาอัศนาเกลียดคนใจร้ายนะอ่ะข้อต่อไปเนาะสุภานีทะเลาะกับน้องบ่อยมาก สุภานีเป็นบุคคลนะเป็นคำนามทะเลาะ ไม่ต้องบอกเลยว่าอาการของสุภานีกำลังทำอะไร คำกริยาก็คือ ทะเลาะนั่นเองนะเห็นไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ข้อต่อไปมีอีกไหม เดี๋ยวนะคะลูก เดี๋ยวนะ อาริยาร้องเพลงได้ไพเราะมาก อาริยาเป็นบุคคลก็คือคำนามอาอาริยาทำอะไร ไม่ยากเลยอาริยาก็กำลังร้องเพลงนะคะคำกริยาก็คือร้องเพลงต่อไปนะเด่นชัยว่ายน้ำในสระที่โรงเรียน เด่นชัยว่ายน้ำอ่าตอนนี้เด่นชัยกำลังทำอะไรนั่นเองก็คืออาการของเด่นชัยนะเด่นชัยทำอะไร ก็มาดูอ่าเด่นชัยว่ายน้ำเห็นไหมคะว่ายน้ำเป็นคำกริยาเนาะเอาละน้ำไม่ได้เป็นกรรมนะเราเรียกว่าว่ายน้ำเลยนะลูกถ้าว่ายอย่างเดียวก็อาจจะไม่มีความหมายนะอ่ะ น้องร้องไห้อยู่นานน้องก็เป็นคำนามน้องเป็นคนใช่ไหมคะร้องไห้อยู่นานคำกริยาก็คือ อะไรเอ่ยน้องร้องไห้นะคะเป็นยังไงคะเห็นไหมไม่ยากเลยนะคะเอาล่ะ ต่อไป สำหรับ เรื่องในวันนี้คุณครูก็ให้เด็กๆได้รู้จักคำกริยานั่นเองนะถ้าเด็กๆรู้จักคำกริยาเด็กๆก็จะเข้าใจมากขึ้นแต่คุณครูยังไม่ได้อธิบายลึกไปถึงคำกริยาอกรรมหรือคำกริยาสกรรมนะสำหรับคลิปนี้คุณครูต้องการถ่ายทอดเรื่องราวให้เด็กๆได้รู้จักคำกริยานั่นเองเนาะคำกริยาก็คืออาการกระทำของคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะเมื่อเรารู้จักคำกริยาแล้วเราก็จะเข้าใจในการแต่งประโยคมากขึ้นนะคะส่วนคำกริยาสกรรมและคำกริยาอกรรมนั้นจะแตกต่างกันอย่างไรเดี๋ยวคุณครูก็นำมาเสนอให้เด็กๆได้รับความรู้ในคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็มีการบ้านให้เด็กๆได้ทำทบทวนนะเพื่อจะได้ไม่ลืมนะเอาล่ะคุณครูก็มีตัวอย่างนะคำสั่งบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำกริยาพร้อมแต่งประโยคสิบห้าข้อตัวอย่างคุณครูให้ไว้สองข้อเด็กๆเขียนมาก่อนนะคะคำกริยาเช่นคำว่าหัวเราะเราก็นำมาแต่งประโยคโดย น้องหัวเราะเสียงดัง การแต่งประโยคอย่าลืมว่าจะต้องมีคำข้างหน้า คำข้างหน้าคือผู้กระทำนะคะ ส่วนตามด้วยคำกริยานั่นเองนะ แล้วคำข้างหลังลูกจะใส่หรือไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าต้องการให้ประโยคมีความสมบูรณ์ เราก็อาจจะใส่บทขยายหรือใส่กรรมไปให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะอ่าต่อไปเดิน นงนุชเดินไปโรงเรียน เห็นไหมคะ ทีนี้ข้อหนึ่งให้เด็กๆทำในสมุดหรือในกระดาษ เอ สี่ นะคะอ่าอันนี้ก็ถ่ายส่งมาให้คุณครูได้เลยนะ คุณครูก็จะเก็บคะแนนด้วยนะคะ เอาละสิบห้าข้อนะ หัวเราะเด็กๆก็มาขึ้นข้อหนึ่งนะ เวลาทำอย่าลืมเขียนวันที่แล้วก็เขียนคำสั่งแล้วก็ข้อหนึ่งสมมุติน้องก็เขียนคำว่าอะไรคะเอาคำว่ากิน เด็กๆก็เขียนคำว่ากิน กิน แล้วก็แต่งประโยคว่า ฉันกินข้าวหมูแดงอ่าเห็นไหมคะ ได้แล้วหนึ่งข้อง่ายมากเลยอ่ะพอข้อสองแต่งอีกคิดอีกอะไรที่คนกระทำสัตว์กระทำอ้อบินอย่างเช่น นกเอี้ยงบินบนท้องฟ้า เห็นไหมคะไม่ยากเลยสิบห้าข้อนะคะสำหรับวันนี้คุณครูคิดว่าเด็กๆคงได้รับความรู้ในเรื่องของคำกริยานะคะ แล้วก็ครูขอให้เด็กๆตั้งใจเรียนนะ อย่าลืมทำการบ้านส่งครูมีความสุขมากๆดูแลตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูพี่เจี๊ยบห้องเรียนออนไลน์ป สี่ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ก็ขอบ๊ายบาย